เข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิว สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาประโยชน์นะคะ แค่กินแอปเปิล1ผลนะคะ มีเรื่องดีที่คาดไม่ถึงกับร่างกายเรานะคะ ช่วยลดนะคะโรคได้เยอะนะคะ และที่สำคัญช่วยลดน้ำหนักได้ดีไม่ต่างกับแอปเปิลเขียวเลยนะคะ นั่นก็คือแอปเปิลแดงค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะหากพูดถึงผลไม้ลดน้ำหนักนะคะ เราว่าหลายๆคนนะคะ จะต้องสูตร diet นะคะ ที่มีแอปเปิลเป็นส่วนประกอบนะคะ ส่วนมากนะคะ ทุกคนจะนึกถึงแอปเปิลเขียว แต่บางคนนะคะ ไม่คุ้นเคยกับรสเปรี้ยวนะคะ และที่สำคัญนะคะแอปเปิลเขียวมีราคาแพงมากกว่าแอปเปิลแดงนั่นเองค่ะ ซึ่งบางคนนะคะกินแอปเปิลแดงก็ได้นะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าแอปเปิลแดงนะคะ มีไฟเบอร์ที่ชื่อว่าเพคตินนะคะ เหมือนกับแอปเปิลเขียวค่ะ ซึ่งเป็นชนิดละลายน้ำได้มีความข้นหนืดนะคะทำให้พวกเรานะคะสุขภาพดีนะคะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของแอปเปิลแดงนะคะ ถ้าเรากิน1ผลต่อวันนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับเรามั่งนะคะ1ค่ะทำให้ฟันแข็งแรง ฟันขาวขึ้นโดยที่ไม่ต้องฟอกสีฟันเลยก็ว่าได้ค่ะ การกินแอปเปิลแดงนะคะ ช่วยทำให้สุขภาพฟันดีขึ้นค่ะ อาจไม่สามารถนำมาขัดฟันแทนการ แปรงฟันได้ 100% แต่การกัดและเคี้ยวผลแอปเปิลนะคะ จะช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำลายในปากค่ะ ที่สำคัญนะคะ จะลดปัญหาฟันผุได้นะคะ เพราะช่วยลดปริมาณแบคทีเรียในช่องปากได้ด้วยค่ะ ซึ่งแบบนี้นะคะ เราต้องหาแอปเปิลแดงมากินนะคะ เพื่อฟันที่ขาวสุขภาพดีไม่ฟันผุนั่นเองค่ะ 2 ค่ะ ช่วยลดนะคะ โรคของพาร์กินสันได้ในผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งมีงานวิจัยออกมาแล้วนะคะ คนที่กินผลไม้อย่างแอปเปิลแดง หรืออาหารที่มีไฟเบอร์สูงนะคะ จะช่วยป้องกันโรคพาร์กินสันได้นะคะ โรคพาร์กินสันคือโรคที่เซลล์ประสาทในสมองผลิตสารโดปามีนนะคะ เสื่อมสภาพอย่างช้าๆ จึงทำให้เกิดภาวะอัมพาตหรือคนโบราณเรียกว่าสันนิบาตลูกนกนั่นเองค่ะ ซึ่งแอปเปิลแดงนะคะ มีงานวิจัยว่าต้านอนุมูลอิสระและช่วยป้องกันโรคนี้ได้ค่ะ โรคที่3นะคะ ที่จะช่วยได้ก็คือป้องกันภาวะอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุได้ค่ะ การดื่มน้ำแอปเปิลนะคะ ช่วยป้องกันนะคะ โรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุได้นะคะ และนะคะปัญหาอัลไซเมอร์เนี่ยจะพบในผู้สูงอายุมากๆนะคะ ซึ่งการกินนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุเนี่ยฟันไม่ดีนะเขาก็จะกัดไม่ได้นะคะ เราอาจจะปั่นทั้งกากให้เขาทานก็ได้ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ป้องกันการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้นะคะ นิ่วในถุงน้ำดีเป็นโรคที่เกิดขึ้นเมื่อมีคอเลสเตอรอลนะคะ สะสมในถุงน้ำดีของเรามากเกินไป ไม่สามารถคงตัวเป็นของเหลวได้ จึงก่อตัวเป็นนิ่วนะคะ ซึ่งมักเกิดในคนที่มีน้ำหนักตัวเกินมาตรฐานเยอะนะคะ หากใครที่มีความเสี่ยงนะคะ คุณหมอจะแนะนำให้กินแอปเปิลแดงซึ่งมีไฟเบอร์สูงนะคะ เพื่อป้องกันโรคนิ่วในถุงน้ำดี เพื่อควบคุมน้ำหนักและระดับคอเลสเตอรอลให้ปกตินะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเคยเห็นจากคนใกล้ตัวนะคะ ผ่าตัดทรมานมากและที่สำคัญมีราคาแพงมากนะคะ และข้อต่อไปค่ะ ขจัดโรคท้องร่วงและโรคท้องผูกได้นะคะ หลายคนชอบกินของมันของหวานของทอดทำให้เกิดภาวะการขับถ่ายท้องผูก หรือกินอาหารนะคะทำให้ท้องร่วงท้องเสียได้ การกินแอปเปิลแดงช่วยได้ค่ะ ไฟเบอร์ในผลไม้ชนิดนี้นะคะ จะช่วยดันน้ำจากปลายลำไส้ใหญ่เพื่อให้ของเสียขับถ่ายออกมาได้อย่างสะดวก เหมาะสำหรับสาวท้องผูกนะคะ และยังช่วยดูดซับน้ำมันส่วนเกินจากอุจจาระ จึงทำให้เว้นระยะขับถ่ายได้นานขึ้นสำหรับสาวท้องเสียนั่นเองค่ะนะคะ ช่วยป้องกันการเกิดภาวะต้อกระจกนะคะการแอปเปิลแดงนะคะ 1 ผลต่อ 1 วันนะคะ จะช่วยป้องกันภาวะต้อกระจกได้ดีนะคะ นี้นะคะเป็นโรคที่เลนส์แก้วตานะคะ เสื่อมสภาพจนเกิดการขุ่นมัว บดบังแสงที่เข้าในตานะคะ แสงส่งผ่านไปยังประสาทตาได้ไม่เต็มที่ทำให้มองไม่เห็นชัดและขุ่นมัวนั่นเองค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยว่าคนที่กินแอปเปิลนะคะ จะช่วยลดความเสี่ยงจากต้อกระจกได้ถึง 15% นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ช่วยดีท็อกซ์ตับนั่นเองค่ะปกตินะคะ เรามักจะกินอาหารที่มีสารพิษแบบไม่รู้ตัว ไม่ว่าทางเครื่องดื่มหรืออาหาร เพราะเราไม่รู้ว่าวัตถุดิบนี้มีต้นทางมาจากไหน อาจมีพิษสะสมอยู่ได้ ซึ่งอวัยวะที่สำคัญที่คอยทำความสะอาดนะคะ เอาสารพิษออกจากร่างกายนั่นคือตับนั่นเองค่ะ ซึ่งมีคุณหมอหลายๆคนนะคะ แนะนำให้ดีท็อกซ์ด้วยแอปเปิลนั่นเองค่ะ ซึ่งการดีท็อกซ์นะคะ นอกจากเป็นน้ำแอปเปิลแล้วกินแอปเปิลแดงสดๆก็ดีค่ะ ก็เป็นไงมั่งคะ ลองหามากินนะคะ ที่สำคัญราคาไม่แพงเลยนะคะ และที่สำคัญมีประโยชน์กับเรามากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคน หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้า เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี